สวัสดีชาวโลกกันอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้มาเจอกับอะไรเนี่ย <coughs> นี่ ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ หูฟัง Edifier เอ่อ อะไรวะ เอ็กซ์ สอง Plus เนาะ เอ็กซ์ สอง Plus นะฮะ แกะกล่องกัน ฮึด <laughs> นี่ นี่ มันไม่โฟกัสเนาะ โฟกัสหน้าเรา <laughs> นะฮะ เป็นหูฟังทรง earbud <laughs> ซึ่งเป็นทรงที่เราไม่ ไม่ชอบหรอก อืม เราเราชอบ in-ear มากกว่าเนาะ แต่ว่าเราซื้อมาเพราะว่ามันอะไรอะออกใหม่ล่าสุดไง ก็เลยแบบเอามารีวิวแล้วกัน <laughs> เนาะ ทรงก็คือ คล้ายๆ AirPods อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเอาเป็นสีดำมาเนาะ อืม นะฮะ ด้านรอบ รอบตัวก็คือจะมีเป็นคาดเป็นเงา เป็นเนื้อเงากับเนื้อด้านนะฮะ ด้านหลังก็มีโลโก้ Edifier นะ อืม แล้วก็ด้านล่างก็คือมีพอร์ต Type C นะฮะ มีไฟ indicator ตรงนี้เล็กๆนิดนิดหนึ่งนะฮะ เปิดขึ้นมาก็คือจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ หูฟังก็จะเป็น นี่ ทรง AirPods เลยแต่ว่าตรงปลายเนี่ย เออมันจะงุ้มๆอ่ะ ดู ไม่รู้จะทำไงให้ดูเห็น ก็เห็นนะ เนี่ย เห็นนะ มันจะงุ้มๆเข้ามาเหมือนแบบให้เสียงมันเข้าหูได้ได้ดีขึ้นอ่ะ เออ คล้ายๆรุ่นแรกมั้ง เออ แต่ว่า อันนี้เป็น รุ่น รุ่นแรกมันเป็น X X สอง X สอง S ป่ะ เออ แต่ตัวนี้มันเป็น เอ็กซ์ สอง Plus นะฮะ <coughs> มา ดูในกล่องก่อนมีอะไรบ้าง เป็นหูฟังตัวแรกที่เป็นบลูทูธเอ่อเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะ ใหม่ล่าสุด ไม่ไม่รู้ว่าตัวแรกในโลกหรือเปล่า เพราะว่าเรา เอาเป็นตัวแรกที่เราซื้อมาแล้วกัน ที่เป็น หกจุดศูนย์ เนาะ แล้วก็มีนี่ ในกล่องไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ ซองกันชื้นให้มาทำไม <laughs> แล้วก็มีคู่มือนะฮะ คู่มือแล้วก็อีกด้านก็เป็นสายชาร์จ แค่นี้เพราะ <coughs> มีแค่นี้เนาะ เพราะมันไม่มีตัว อะไรวะ จุก อืม มันไม่ใช่ in-ear มันก็ไม่ต้องมีจุกนั่นเอง นะครับ เก็บก่อน มาอ่านสเปคก่อนดีกว่า เนาะ อ่านสเปค ว่ามันมีอะไรบ้าง มาแล้วครับ ก็ตัวนี้นะ ก็คือจะเป็น เอ่อ หูฟัง Edifier เอ็กซ์ สอง Plus เนาะ บลูทูธมาเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ก็คือใหม่ล่าสุดในโลก <laughs> หมายถึงว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ใหม่ที่สุดแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็มีแต่ก็ต้องบอกก่อนว่า <laughs> อ่าถึงมันจะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้า อะไรอ่ะ ถ้าเกิดสมมติโทรศัพท์เราเนี่ยมันเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็วิ่งที่ความเร็วของบลูทูธโทรศัพท์เนาะ <coughs> มันจะไม่ได้ไปวิ่งที่ความเร็ว หกจุดศูนย์ นั่นเองมันจะวิ่งที่ขั้นต่ำอ่ะอืม แล้วก็ อ่า driver เนาะเป็น Dynamic Driver ขนาด สิบสามจุดหก มิลซึ่งอันนี้จะเป็น จะใหญ่กว่ามาตรฐานนิดนึงก็คือโดยทั่วไปหูฟังที่เป็นไอตัว อินไอ earbud เนี่ยมันจะใช้ สิบสาม มิลนะอันนี้เขาเพิ่มจุดหกมาให้ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าเสียงเป็นไงแล้วกันนะ <coughs> แล้วก็มี อะไรอ่ะ ใช้งานแบตเตอรี่ได้สูงสุดเนาะสามสิบห้าชั่วโมงแต่ใช้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งได้ประมาณเจ็ดชั่วโมง มั้ง ขอขอดูก่อน แปด แปดชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสูงสุด อันนี้น่าเป็นแบบว่าความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเราไม่แน่ใจนะ อืมแล้วก็มีสี่สีนะฮะมีสีดำ เนาะแล้วก็สีขาวสีชมพูสีเขียวแต่ว่าตอนที่เราซื้อสีเขียวกับสีชมพูมันหมด <laughs> ก็เลยต้องซื้อเป็นสีดำมานั่นเอง นะ ตัวขนาดเล็กนะฮะแล้วก็เขาบอกว่ามี น้ำหนักเบาซึ่งก็เบาแหละอืมมันใส่แบบสบายสบายมากเลย กันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ นะฮะก็คือกันละอองน้ำละอองเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็ มี game mode ด้วยนะ low latency นะฮะ ประมาณนี้มีเอ่อ เอ ไอ Call Noise Cancelling ก็คือเอาไว้ตัดเสียงตอนที่คุยโทรศัพท์นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ใช้งานกับแอป Edifier Connect ได้นะครับ อืม มา รีวิวไอ้นี่เลย มันไม่มีอะไรให้รีวิวเนาะเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่เป็น earbud นะฮะก็จะรีวิวแค่เสียงเสียงฟังเพลงแล้วก็ไมค์ทอไมค์ตอนคุยเนาะ ก็ หูฟังเสียงเป็นไงบ้างเสียงก็ตามสไตล์ earbud ที่ rate ราคาใกล้ๆกันเนี่ยแหละอืม เป็น อะไรอะ ถ้าเกิดเทียบกับเอ่อหูฟัง คืออ่าบอกแนวเสียงแล้วกันเราไม่เทียบดีกว่า <laughs> นะ ก็คืออ่ามันจะเป็นแนวเสียงก็คือออกทาออกไปทาง หูฟัง earbud ก็คือจะเป็น stage กว้างนิดนึงแล้วก็มีออกไปทางแหลมกลางเสียงนักร้องจะค่อนข้างพุ่งออกมานะฮะ แบบค่อนข้างนำออกมาอืม แล้วก็ อืม เบสก็ น้อยนิดนึงตามสไตล์ของ earbud นะก็คือใครที่ ใครที่แบบว่าชอบเบสตูมตามเนี่ยคือจะรู้กันอยู่แล้วว่าต้องไปเล่น in-ear เพราะว่า earbud ส่วนใหญ่มันจะให้เสียงเบสเทียบ อะไรหนักมากๆไม่ได้แต่ก็คือถือว่ามีนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีนะเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดแบบใครอยากได้เบสแบบหนักๆนะต้องไปเล่นพวก in-ear แล้วกันก็คือไอ้พวกหูฟัง earbud เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า ใส่ ใส่สบายแล้วก็ให้ มันใส่ทั้งวันน่ะเหมาะคนแบบว่าฟังอะไรแบบ ชิลๆมากกว่า <laughs> เนาะ นะฮะ ประมาณออกไปทางแหลม แล้วก็เสียงนักร้องเสียงกลางแบบพุ่งๆหน่อยอืม นะประมาณนั้นเบสไม่เบสไม่ลึกมากนะพอมีนะครับ อืม เอาเป็นว่าใกล้เคียงไอ้นี่ละกัน ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับตัวที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ ตัวอะไรวะ หัวเว่ยแต่ว่า หัวเว่ยจะยังรู้สึกว่าเบสหนักกว่านิดนึงเนาะไอตัวนี้มันจะออกไปทางแหลมกลางมากกว่าอืม ว่าจะไม่เทียบ <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละก็คือเอ่อ ตัวนี้นะเสียงเป็นประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์กันดีกว่า นะว่าเป็นยังไง คือต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่เป็นคนที่ไม่ชอบใส่หูฟัง earbud นะแต่ว่าก็ซื้อมารีวิวเพราะว่ามันมาใหม่นั่นเองอืม ถ้าเป็นส่วนตัวจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบว่าฟังเพลงแล้วให้มันมีเบสนิดนึงแล้วก็อยาก เวลาทำงานคือคือจะใส่แบบว่า เออใส่ทั้งวันอ่ะบางทีก็ขี่รถไปแบบไปรับลูกอะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ก็ยังใส่นะ <laughs> อืมมันก็เลยแบบต้องเป็นหูฟังที่มีจุกนะไม่งั้นมันก็จะไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่ถ้าเกิด คนหลายคนก็คือจะไม่ชอบหูฟังมีจุกใช่ไหม ก็เลยตัวนี้ก็ใช้ได้นะฮะ ไปฟังเสียงไมค์กัน ฮัลโหลสวัสดีอันนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง Edifier x two Plus นะฮะ เสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรานับเลขให้ฟังกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงมาแล้วฮะ เสียงเนาะ ค่อนข้างดีนะแบบว่าชัดเลยแบบว่าลองฟังดูอะตามตามตามที่เรา ได้ยินเป็นไงบ้างชัดไหม เราว่าชัดอยู่นะอืมใกล้เคียงกับหูฟังที่ ผมว่าถ้าหูฟังที่ออกใหม่ในช่วงนี้แล้วเป็นหูฟังมีก้านใส่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่า เป็นอย่างเงี้ย เป็นหูฟังมีก้านเนี่ยส่วนใหญ่เสียงไมค์จะต้องดีนะยิ่งถ้าเกิดราคาประมาณช่วง ห้าร้อยกว่าบาทเงี้ยเออเสียงต้องใช้ได้แล้วนะฮะ พอถ้าเกิดรุ่นไหนออกมาช่วงช่วงนี้แล้วแบบเสียงไมค์ไม่ดีนะผมว่าน่าจะขายไม่ได้อืมเพราะว่า แต่ละรุ่นเดี๋ยวนี้แบบเขาทำออกมาดีค่อนข้างดีแล้วอะคือใช้คุยได้เลย เนาะ เดี๋ยว เราสรุปให้ฟังนะฮะ ก็เสียงนะ เอ่อ สรุปของหูฟังรุ่นนี้นะก็คือเสียง ใช้ได้ในสไตล์หูฟังที่เป็น earbud คือเป็นคนที่แบบต้องเป็นคือเหมาะกับคนที่แบบว่าใส่หูฟังแบบอะไรฟัง ฟังเพลงแบบแนวป๊อปร็อกใสๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับคนที่ฟังเพลงแบบ อืมล็อกหนักๆแบบเบสเออกระแทกกระแทกอะไรเงี้ยไม่เหมาะ <laughs> เนาะ แล้วก็อ่าใส่ต้องการแบบหูฟังที่แบบใส่สบายทั้งวันนั่นเองนะฮะ เรื่องการไอ้อะไรนะ แล้วก็ไมค์ เอ่อไมค์ก็ดีนะ ในระดับห้าร้อยกว่าบาทคือต้องทำได้ประมาณนี้แล้วนะฮะใครที่แบบว่า คือจริงๆราคาขายแบบวันที่ไม่ลดมันจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยมั้งอ่าแต่ว่าถ้าเกิดวันที่วันพิเศษอ่ะมันจะลด ได้เหลือประมาณห้าร้อยกว่าๆเออลองลองกดดูแล้วกัน มันแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันนะ <laughs> เออแล้วก็มันช่วง flash sale ของแต่ละวันมันก็ลดนะอืม แบบบางคนขี้เกียจรอวันพิเศษก็ไปดูช่วง flash sale ก็ได้มันก็ลดเยอะ นะฮะ ก็ ประมาณนี้กับหูฟัง Edifier เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง Plus เนาะ ไม่ไม่ดีนะฮะไม่ดีใช้ได้แล้วก็เสียงก็ตามสไตล์หูฟัง earbud <laughs> ออกใสๆออกใสๆเสียงนักร้องค่อนข้างพุ่งออกมานิดนึง คือนำออกมาอืมเบสพอมีแต่ไม่เยอะ นั่นเองนะฮะ ใครที่ชอบหูฟังที่แบบใส่สบายก็ลองดูแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็ไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย นะหูฟัง Edifier เอ็กซ์ สอง Plus เนาะเดี๋ยวลิงก์สินค้าเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะที่ description แล้วก็ปักหมุดเนาะแล้วก็ ใครชอบก็กด subscribe ใบมะกรูดให้กันด้วย <laughs> ไปละฟึบ